โอ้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 
เป็นจังไดเนาะบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
ไปแล้วบ่ฮันนี่
ปู่อยากเมา
อืม
ไปแล้ว ยาย
ปู่ตาชัยภูมิ ถ้าเอาโชค
โอ้ยเจ้าเขาส่งได้ก็บ่บอก
นำเบิกทรัพย์ผู้เดียวว่าซั่น
นาคาธิบดีปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยามปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิแม่ตันจะมหาลาโภปิโยนาคขันธปริตังข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อปู่นาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาล จงดลบันดาลสรรพสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยโสมาเลสะอางากาสะอหังนุกาอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปาริ พันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะ สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาสักการะเครื่องอาหารผลไม้บายสีมือนี่พร้อมด้วยสายบุญ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภก็มีผู้เพิ่นบ่ได้โชคได้ลาภก็มีขอให้ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาปู่องค์ดำแสนสิริปู่เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่นี่เทวดาสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินลึกลงไปใต้เมืองพระบาดาลผู้เป็นใหญ่ ในสถานที่แห่งนี้โปรดมาอวยชัยให้ผู้เพิ่นร่วมบุญมา หรือว่าผู้รับชมรับฟังผู้ที่มีโชคก็ดีว่าท่านมีโชคก็ดีขอเปิดโชคเปิดดวงเปิดทรัพย์สมบัติเมืองบาดาลด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะอุอาอุอานะโมอุตกยาตรังเอเตบรกยานเตระยาสังโฆเรตบรกยาตังข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดโชคเปิดลาภดวงการงานการเงินด้วยนะโมพุทธายะ ซื้อเลขให้ถือสามตัวเด้อปูเด้อการงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองมีแนวขัดแนวขวางอันใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอแต่เกิดแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ สาธุสาธุ
สาธุ
เอาจุดจุดธูปอันแม่แม่ไม่ใส่ละ อันไปสิจุดธูปมาเด้อค่ะผู้ละเก้าดอก อธิษฐานหน่อยเด้อจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะจะเปิดการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังอัมขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยและพลังแห่งพระพุทธเจ้าเปิดโลกโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีเปิดทรัพย์ทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณปัจจุบันชาตินี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดเข้าสู่พระนิพพานความสงบสุขสูงสุดในชาติปัจจุบันเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะ สาธุ สาธุเอ้ยแม่ได้บุญสาธาได้บุญได้ที่ที่เพิ่นรวมบุญมา
อืม
หรือว่าผู้ที่จิตศรัทธาที่เบิ่งข้าพเจ้าก็ดีขอให้เพิ่นเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยขอให้ร่ำรวยไปนำกันขอให้ปู่ย่าเทวดาทั้งหลายดวงใจดีเพิ่นเข้ามาเฮ็ดมาสร้างซอยกันเด้อ
สาธุ ครับเกิดเหตุการณ์
สาธุสาธุ
นะครับผม อืม ก็ได้ครับ
โอ้แม่จังไดมนต์เด้อเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ ลูกหลานมาหลายอยู่เด้มื้อนี้
ไปจุดธูปให้ดู
โอ้จักดอกอยู่นั่นแม่
จุดธูปเก่าจ้ะ
เก้าดอก เสียบน้ำคนน้ำ
ดูนะคะขณะทำพิธีเบิกทรัพย์กำลัง รอทำพิธีอยู่นะคะคุณแม่ที่เป็นเอฟ
ถามเพิ่นแน่แม่
ซี ที่มาร่วมงานแกก็
ยังไงเนาะปู่หรือย่าเนาะค่ะมื้อนี้
จุดธูปก่อนจังสิเว้า
มีอาการ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้ จุดแล้วจ้า
จุดจุด เอาธูปไปฝาก
อืม
ฝากองค์ปู่ใหญ่ องค์ปู่ใหญ่รู้จักว่าที่ที่โจน่ะองค์ปู่ใหญ่
มีไงค่ะ มีเพื่อนพ่อ จับมือก็ได้
ถามดูถามดู
จังไดเนาะมื้อนี้
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาวะสาวเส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 อรหังพุทโธอรหังพุทโธอรหังพุทโธสาวเสสาวเสสาวเสนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสาวเสอรหังสัมมาสัมพุทโธสาวเสอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่ละนี่ละคือปูปูองค์ใหญ่ปูองค์เขียวมาหลายเท่าหลายปีแล้วบ่เห็นจักเทียลูกสาวปูมาหอดปูมาหอดปูแท้นี่ละปูแท้ลูกจักไว้ซะปูเอ้ยลูกสาวปูมาหอดแล้วปูรับเอาลูกสาวไปซะให้ปูเบิ่งแย่งลูกสาวให้ลูกสาวปูได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปูเด้อขอองค์ปูนี่จงรับลูกสาวปูให้ลูกสาวปูพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้ปูประทานโชคประทานลาภให้แก่ลูกสาวคนนี้ด้วยเถิดเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ลูกสาวคนนี้ด้วยเถิดปูเอ้ยเออปูฮู้ปูเห็นปูเห็นแล้วลูกบุญบารมีลูกหลายเอาปักไว้องค์ปู่เขียวบุญบารมีปูหลายลูกหลายมาหาปูปูรู้ปูเห็นบ้านนี้ละลูกเอ้ยลูกสิมุ่นตาอาปากใจทุกๆคนอยู่นี่จงเบิ่งไว้ให้ดีนี่คือร่างของปูปูองค์นี้คือปูของปูของยาอยู่พระภูมิเจ้าที่องค์นี้สิได้รับรู้ว่าคนผู้นี้ต่อไปนี้สิมั่งมีดีใดสิบ่ทุกข์บ่โศกบ่โรคบ่ภัยปูสิซอยถึงที่สุดลูกเอ้ยอย่าลืมเด้อลูกเว้าอันใดลูกต้องทำตามลูกว่าใส่ปูไก่สามโตแม่นบ่แม่นปูต้องพิจารณาลูกไว้ก่อนปูลูกเต้าโลหลานมาเที่ยแรกปูสิพิจารณาก่อนเด้อลูกเด้อปูนี่คือปูของปูของยาที่ลูกบูชาตลอดเวลาปูเห็นลูกแล้วปูสงสารลูกอย่าลืมคำเสียบ่เด้อถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมมาสั่งให้ปูถ้าถึงสามโตลูกต้องมาเลี้ยงไก่ปูสามโตเด้อให้ลูกเฮ็ดแบบนี้ลูกลูกต้องมาคารวะทุกเลขออกให้ลูกถือทุกงวดต่อไปนี้ลูกสิได้ทุกงวดเลยทุกคนอยู่นี่คันอยากได้เบิ่งผลงานของปูของยาที่ตั้งอยู่หน้าพระภูมิเจ้าที่หม้องนี้นี่คือปูคือยาอยู่นี่บ่สุองค์เบิ่งไว้เบิ่งแย่งไว้ ซุ่มที่เห็นอยู่หันมันว่าถือปู่สิบอกปู่สิบอกคือว่า ปู่สิให้เบิกทรัพย์ผู้เดียว ออกจากปากเบิกทรัพย์ผู้เดียวเท่านั้น ลูกจังค่อยเอาน้ำเบิกทรัพย์แล้วลูกเด้อทุกคนที่ได้ยินได้ยินบ่
ได้ยินอยู่จ้า
เอาน้ำเบิกทรัพย์ผู้เดียว เบิกทรัพย์คุณบารมีหลาย เบิกทรัพย์ได้หลาย แล้วก็สิได้ต่อต่อไป เบิกทรัพย์เอ้ยสื่อสารผู้ใดบ่ได้เมื่อสื่อสารล่างนี้ปู่สิสื่อสารให้เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ได้แล้วอย่าลืมทำตามเด้อเบิกทรัพย์เด้อ เบิกทรัพย์เอ้ย ทั้งผัวทั้งเมียนั่นนับแต่สิรวยนับแต่สิมีนับแต่สิได้เงินล้านเงินแสนต่อไปเด้อลูกเด้อเบิกทรัพย์เอ้ยเฮ็ดดีทำดีได้ดีปู่สิบอก
สาธุ สาธุ
เลขอยู่ต้นไม้นี่ คือบริวารปู่เขียนให้ มันบ่แม่นนะลูกเด้อปู่สิบอก ซุ่มที่เบิกทรัพย์ที่เอานี่ล่ะมันสิถือซื้อเอาหลายเท่าใดได้หลายอย่าซื้อน้อยซื้อเอาหลายๆเด้อปู่เด้อปู่สิบอกย่าก็สิบอกปู่สิบอกย่าก็สิบอก เบิกทรัพย์ซื้อเอาได้หลายเด้อลูกเด้อ ซื้อเอาได้หลาย เลขที่ถือคือเลขทางไกลบ่แม่นเลขทางไกลเลขทางไกล เลขทางไกลเสียปู่บ่ ปู่บอกว่าเลขทางไกลก็คือทางไกลนั่นล่ะถือซื้อเอาซื้อเอาให้มันได้ ทุกองค์ทุกเทพ อยู่หม่องนี้พระผู้หม่องนี้ปู่ฮู้จักดี วันพระวันศีลปู่สิออกมาเลาะมาเลาะเลาะเบิงเป็นจังไดมาจังไดลูกเต้าลูกหลานอยู่จังได มาเบิงมาแยง ปู่สิบอกให้เอาโตที่ลูกสิไปเอาทั้งหน้า วันศีลใหญ่นั่นล่ะโตมันถือแท้ทุ่มเอาได้หลายเด้อลูกเต้าอยู่นี่เอาหลายๆอย่าเอาน้อย เบิกทรัพย์เสียเอาวันศีลหน้าคือศีลหน้าก็คือมือนั่นล่ะมือสิโศกสิมาน นี่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นอยากเข้ามานี่ปู่บ่ให้เขาคือร่างเขาบ่มีกำลัง อืมเพิ่นว่าให้เขาจักหน่อยได้บ่บ่บ่ให้เขา บ่ให้เขาเอาแต่ปู่ผู้เดียวพอเบิกทรัพย์ไปเอาเด้อเบิกทรัพย์เด้อเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ มาหาปู่แน่ปู่คือฮอดปู่สิบอกอีหลาให้มาลูกสังขารปู่เป็นประกัน
อืม
ถ้าบ่ถือกงวดนี้มามั่งร่างของปู่อยู่นี่ได้เลย
ไป
ปู่ท่าเลยมามั่ง
อีหลีบ่ปู
ตามนักองค์เขียวของปู่ออกเด้อคันบ่ถือกงวดนี้เด้อเ
โอ้
โอ
บิกทรัพย์
้
ปู่ท่าเลย
ออกแท้ๆ
มามั่งมามั่งออกเด้อถ้าบ่ออกงวดนี้ เบิกทรัพย์ได้ยินบ่
จ้า
มามั่งของปู่ออกไหมคันถือก
ออกแท้ๆแล้วปูงวดนี้
เฮ็ดให้ปู่ไหม
จ้า
ปู่ชอบสีทอง
สีทอง
แมนปู่ชอบสีทอง
จ้า สิเอามาอยู่สีทองสั่งแล้ว
เอาไหมขันว่าถือกม้างออก
อื
คันถือเอาสีทองให้ปูเอาเฮี้ยงกันซอลองเอาสีทองทองนั่นก็คือร่างของยาเข้าใจไป
จ้า
ร่างของยามาเฮี้ยงกันอยู่หมองนี้เยอะไปคนละหมอง
จ้า
เอามาเฮี้ยงกันหมองนี้เด้อ
จ้า
เอาลักคักเอาเต็มเต็มเอาให้มันได้พันพันล้านหมื่นหมื่นล้านเด้อลูกเด้อ
จ้า
ลอตเตอรี่ก็ให้มันถือซื้อให้มันได้
รางวัลที่หนึ่งเด้อเนาะ
เอารางวัลที่หนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งเด้อเบิกทรัพย์เด้อ
ว่าสิไปลักนั่งสมาธิเอาผู้เดียวแล้วก็จังค่อยสิมาบอก
ไปเลยเด้อ
อย่าไปรถเด้อ
อย่าไปไปเอาให้มันได้ได้หลายล้าน
ป้า
เจ๊ว่าอย่าลืมร่างของเขาร่างของเขานี่ร่างเขานี่ทุกข์คักร่างของเขานี่ คือบออีหลีปูกับเขาว่าใดเขามีเจ้าของเบิดแต่ละคน
อืม
ร่างนี่คือร่างที่ปูต้องการที่สุด อยากให้ไปนํ โอ้ปูว่าบ่ให้ไปร่างเขาจิตอ่อน
อืม
ปูไปบ่ได้ฟังเขาเบาเอา ฟังเบิกทรัพย์เบาเอาติดต่อกันดูดูเออ เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ เป็นมหาเศรษฐี เบิกทรัพย์สีรวยล้นฟ้า เบิกทรัพย์ มหารวยมหารวย รวยรวยรวย สามโตตรงตรงๆปูสิไปเหยียบไว้แล้วเด้อ ปูสิไปเหยียบไว้แล้วเด้อเบิกทรัพย์เด้อ
แต่ว่า
เอา
บอกตอนนี้บ่ทันได้เห็นบ่
บอกว่าได้ให้เบิกทรัพย์ไปเอา แล้วก็ผู้สิบอกผู้สิพาไป ให้เบิกทรัพย์ขอจุดธูปเอาเอง ได้บ่
อันว่าสิไปนั่งเว้าเอากับปู่พุ่นแล้ว
ไปจุดธูปเอาเองได้บ่ถ้าได้ จุดเลย ปู่สิให้ปู่สิเหยียบไว้ไปเอาเลยเด้อไปเอาเลยเบิกทรัพย์บ่ต้องย่านบ่ต้องกลัว ปู่บ่ได้เฮ็ดหยังไผสักเทีย
อืม
ไปเอาเลยเด้อเบิกทรัพย์เด้อเอาปู่มาบอกซ้ำนี่ล่ะปู่ก็สิออกจากร่าง
ปูมาเว้านำในเด้อล่ะไปล่ะก็ได้ ออกมานั่งเว้าโลดเด้อ
ปู่สิออกมาอยู่
ฝาดบ่คือบ่เห็นคนบ่เห็นยางออกมาแหมย่างไปเบิ่งด้านหลังก็บ่เห็นคน อันนี้คือปาฏิหาริย์ว่าพ่อโดยเจ้าของเนาะค่ะ
นิ่งๆนิด นึงครับ
แต่ว่าไปทางชัยภูมิน่ะบ่ทันเห็นผีจักเทียเว้าซ่อมซื้อตาต่อแต่สิเห็นงวดที่มานี่บ่
เฮ้ย
มันเข้าบ่ได้เนาะไปฮอดก็ปิดหัวไปหมดแหมเข้าบ่ได้ได้อยู่ติดถนนแหม
คนคนละอย่างนะคะ นี่เป็นดอนปู่ตาอุดร
ดอนปู่ตาอุดรครับ
ดอนปู่ตาชัยภูมิรอนะคะ รอเบิกทรัพย์
วันที่สิบสี่สิบห้านะคะ
ดอนปู่ตาชัยภูมิวันที่สิบสี่สิบห้า
วันที่สิบสี่สิเอามาปล่อยพร้อมกัน
ที่สิบสี่บ่ครับ
แม่ นสิมาปล่อยอยู่ดอนนี่ล่ะเพราะเข้าเจ้าขอไว้ว่าให้ซื้อซะก่อนแนวว่าซั่นไทบ้านซื้อบ่ได้
ครับ
อืมก็สิอัดคลิปแล้วจังสิมาปล่อยมือหลังเนาะค่ะเนาะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องทางนี้ต้องรอ
มาปล่อยพร้อมกันอยู่นี่ล่ะจ้าวันที่สิบสี่